การลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่พอร์ตของเราเนี่ยชนะตลาดชนะดัชนีได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับผมว่าเราชนะหรือไม่ชนะวันนี้มีของมาให้เล่น เช่นเคย เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับผมวันนี้นะครับเป็นการใช้งาน Google Finance สั้นๆครับชมเผื่อให้ผู้ชมเอาไปเล่น แล้วก็เอาพอร์ตของตัวเองไปเทียบกับตลาดครับผมว่าพอเทียบกับตลาดแล้วเราชนะตลาดหรือไม่นะครับ เข้ามาที่ Google พิมพ์คำว่า Google Finance ครับผมแล้วก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับมองไปที่ด้านขวาตรงนี้ครับผมเพิ่ม portfolio ใหม่ตรงนี้ครับผมจิ้มขึ้นมาเลย หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ตั้งชื่อครับผมอาจจะตั้งเป็น growth แบบนี้ก็ได้ แล้วกดบันทึกครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาสู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเพิ่มการลงทุนสมมติครับผมว่าหุ้นที่จะลงทุนเนี่ยเป็น NVIDIA ตรงนี้ก็ได้ครับผม แล้วก็เราเริ่มเข้าวันที่สักวันที่ 7 นะครับ เดือนเมษครับผม ราคาเปิดก็ได้อะประมาณสัก 112.63 ในปี 2025 ครับผมเอา 113.31 ได้ 113.31 แบบนี้นะครับ แล้วก็วันที่ซื้อเนี่ยเป็นเมษนะครับ 7 นี่วันพุธนะครับ แล้วก็เราซื้อไป1,000หุ้นแบบนี้ก็ได้อะนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ หลังจากที่คุณผู้ชมกดบันทึกไปเนี่ยนะครับ มันจะมีพอร์ตเนาะ อันนี้ผมมี 2 พอร์ตเนาะ สมมติครับผมว่าผมกดตรงนี้ครับผมเข้ามากำไรของเขาคือตรงนี้ครับผม คุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่าตรงนี้กำไรของ portfolio ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ 58%นะครับ ส่วนไอ้วันนี้ครับผมที่ขาดทุนณปัจจุบันเนี่ยลบประมาณสัก 4,000 นะครับ ก็ลบประมาณสัก 2.15%เป็นเงินแสนกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชมนะครับอยากเพิ่มหุ้นตัวอื่นเข้ามา สมมติว่าผมเพิ่ม Google ก็ได้ แล้วเราเข้าในช่วง break all time high ตรงนี้ครับผม เปิดมาเอาเลยครับผม 225 วันที่3 Sep 2025 ครับผมอ่ะไปที่ Google Finance ของเรา แล้วก็บวกการลงทุนเข้าไป วันที่ 3 เดือน Sep 2025 นะครับ ที่ราคาของเราที่เข้าตอนนี้ก็คือ 226 226 นะครับเหมือนเดิมผม1,000หุ้น เราซื้อกี่หุ้นเราก็กรอกตามนั้นเลยนะครับผม แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมพอร์ตของเรานะครับ พอร์ตของเราเนี่ยมันจะมีหุ้นอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะบอกกับผมว่าตอนนี้นะครับเราบวกอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีบวกลบอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะกำไรประจำวันส่วนกำไรทั้งหมดเนี่ยตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ อยากเปรียบเทียบพอร์ตเรากับตัวอื่นเนาะก็คือจะเป็นกดเปรียบเทียบครับผมตรงนี้ปุ๊บมันกดการเปรียบเทียบไปเนาะเนี่ยค้นหาการเปรียบเทียบนะครับ S&P 500 ใช่ไหมแล้วก็เปรียบเทียบนะเพิ่มการเปรียบเทียบอีกเป็น NASDAQ นะครับเป็นดาวโจนส์ด้วยเป็นดาวโจนส์ด้วยแล้วก็เป็น NASDAQ ด้วยนะครับ NASDAQ 100ตรงนี้นี่นะครับพอร์ตของเราเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเนาะ1ปีที่ผ่านมาผู้ชมนะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับเราเทียบได้ว่าจะเอา 5 วันนะครับ1เดือน แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเทียบเป็นปีหรือว่าเป็น year to date แบบนี้ก็ได้ครับผมจะเอาเป็นปีแบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เนาะคุณผู้ชมก็จะเห็นกับผมว่าเนี่ยพอร์ต growth ของเราเนี่ยบวก 81% นะครับ S&P 500 เนาะบวก 18% นะครับดาวโจนส์หรือว่า US 30 เนี่ยบวก 17% แล้วก็ NASDAQ บวก 22% คุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่าพอร์ตของเราตอนนี้ชนะตลาดหรือไม่นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากเอาออกก็กดกากบาทตรงนี้ได้ หรือ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาหุ้นออกแบบนี้คุณผู้ชมสามารถจิ้มตรงนี้นะครับแล้วก็กดลบออกแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ลบได้เพิ่มได้นะครับ แล้วก็แก้ไขได้ด้วยนะครับ หรือกรณีที่คุณผู้ชมจะทำการลบพอร์ตครับผม พอร์ตเนี่ยมันลบได้เนาะคุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่าตรงเนี้ยนะครับมันมี growth อยู่เห็นไหมคำว่า growth แล้วก็จุดไข่ปลาขวาบนนะครับ กดจิ้มตรงนี้นะครับ เราสามารถลบได้เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่ากรณีที่เราจะ ติดตามแบบนี้เราเพิ่มตรงนี้ได้เนาะติดตามหุ้นตัวไหนอยู่ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ ลองไป กดเล่นๆกันดูครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับผมว่าพอร์ตเราชนะตลาดหรือไม่ครับผม ด้วยวิธีบันทึกง่ายๆแบบนี้ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองไปลองดูนะครับ